สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AnnMade ค่ะ วันนี้เรามาทำขนมอร่อยๆกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแอนจะมาทำบราวนี่จากช็อกโกแลตคอมพาวด์นะคะ ช็อกโกแลตคอมพาวด์ก็คือช็อกโกแลตที่ไม่ได้ทำมาจากช็อกโกแลตแท้ๆนั่นเองนะคะ เป็นช็อกโกแลตผสมนะคะ ก็มีสูตรนำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ คุณผู้ชมก็ถามถึงกันมานานแล้ว แต่มันไม่ได้ทำสักทีหนึ่งนะคะ เริ่มต้นนะคะแอนจะละลายช็อกโกแลตนะคะกับเนยให้เข้ากันก่อนนะคะแอนจะใช้วิธีละลายบนน้ำร้อนนะคุณผู้ชมก็ตั้ง ทิ้งไว้สักพักนะคะ ให้เขารับความร้อนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยคน ในนี้ก็จะมีช็อกโกแลตคอมพาวด์นะคะแอนใช้เป็นแบบเม็ดเล็กนะจะได้ละลายง่าย แล้วก็จะมีเนยสดจืดนะคะ ถ้าใครใช้เนยเค็มก็ ตัดเกลือจากสูตรออกไปเลยนะคะ ก็ใช้แค่เนยเค็มก็พอสำหรับใครที่ใช้ไมโครเวฟละลายก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ก็ค่อยๆเอาไปเวฟทีละ 30 วินะคะ แล้วก็เอาออกมาคนนะคะ จนกว่าเขาจะละลายเข้ากันดีค่ะ เอาล่ะพอละลายเข้ากันดีหมดแล้วแบบนี้นะคะ เราจะยกขึ้นจากน้ำร้อนเลยนะคะ แล้วก็จะพักเอาไว้ให้เย็นสนิทนะคะ ก็ก่อนที่จะนำไปผสมนะคะ เขาจะต้องไม่ร้อนนะคุณผู้ชมนี่นะคะ ขั้นตอนต่อไปแอนจะผสมไข่ไก่นะคะ 1 ฟอง วานิลาสกัดเล็กน้อยนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ จะตีด้วยสปีดต่ำนะคุณผู้ชม ใช้เวลาประมาณ 3 นาทีให้น้ำตาลละลายให้หมดนะคะ ถ้าใครมีตะกร้อมือก็ใช้แค่ตะกร้อมือก็ได้นะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้ตะกร้อไฟฟ้านะคะ เอาละค่ะ ผสมจนครบประมาณ 3 นาทีนะคะ น้ำตาลก็ละลายแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะเทส่วนผสมของช็อกโกแลตกับเนยลงไปผสมเลยนะคะ ตอนนี้เขาก็อุ่นๆแล้วนะ เป็นอุณหภูมิที่สามารถที่จะนำลงไปผสมได้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ใช้สปีดต่ำเช่นกันนะ ผสมให้เข้ากัน โอเค เสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะ แอนจะเทส่วนผสมของแห้งลงไปนะคะ ของแห้งก็คือแป้งอเนกประสงค์นะคะ เกลือป่นนะคะ แล้วก็ผงโกโก้ค่ะ จะใช้วิธีร่อนลงไปนะ แต่ถ้าใครไม่อยากร่อนนะ ก็ได้นะ ไม่ผิดนะคะ เพียงแต่ว่าร่อนลงไปเนี่ยก็จะทำให้เขาผสมง่ายขึ้นนะคะ ถ้าใครใช้เนยเค็มก็ตัดเกลือในส่วนนี้ออกไปเลยนะคะ โอเค หลังจากนี้แอนก็จะใช้ พายยางนะคะ เป็นตัวช่วยในการผสมเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วตักหยอดลงพิมพ์ได้เลยค่ะ ส่วนผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแอนเตรียมใส่ถุงบีบนะจะได้ง่ายต่อการใส่พิมพ์นะคะเพราะว่าวันนี้แอนเทลงพิมพ์เล็กๆนะคะเป็นพิมพ์มัฟฟินเล็กๆนะคะเพราะฉะนั้นจะได้ไม่เลอะเทอะ ใส่ลงไปประมาณ 3/4 ของพิมพ์นะ จริงๆก็ไม่จำเป็นจะต้องใส่ถุงบีบก็ได้แหละใช้ช้อนตักเอาก็ได้แหละ แต่ว่าแอนเป็นคนแบบเลอะเทอะไง จริงๆอันนี้เป็นพิมพ์กระทงกระดาษเคลือบนะ จริงๆแล้วไม่ต้องรองพิมพ์แบบ พิมพ์มัฟฟินก็ได้แต่ว่า บางอันมันเยินมันผิดรูปนะมันไม่กลมก็เลยจะใส่ลงไปในบล็อก ถาดอบมัฟฟินนิดนึงนะคะ ได้แบบนี้แล้วก็นำเข้าอบเลยนะคะ วันนี้แอนจะไม่ใส่ท็อปปิ้งนะจะได้เห็นผิวหน้าเขาชัดๆนะคะว่าเขาจะออกมาสวยดูดีสวยงามหรือเปล่านะคะเดี๋ยวไปดูในเตาอบกันเลยค่ะ อบสุกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะออกจากเตามาแล้วนะคะหน้าตาน้องดูดีงามใช้ได้เลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพักไว้ให้เย็นนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตัดดูเนื้อกันค่ะเอาล่ะตอนนี้นะคะบราวนี่ของเรานะคะก็เย็นสนิทแล้วนะคุณผู้ชมเดี๋ยวแอนจะมาตัดดูเนื้อของบราวนี่กันเลยนะคะ คือ อันนี้ก็คือ นำไปแช่เย็นนะให้เนื้อเขาเซ็ตตัวมาแล้วนะคุณผู้ชมนะ นี่นะคะ เนื้อเขาก็จะแบบแน่นหนึบแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมนี่นะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะชอบสูตรขนมจาก AnnMade ค่ะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ให้แอนด้วยค่ะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก AnnMade นะคะวันนี้แอนลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ